ในช่วงนี้นะครับก็มีเรื่องของคุณวูดดี้ที่ออกมาโพสต์ Facebook นะครับก็คือเขาบอกว่าอยากรณรงค์ให้คนเลิกพูดว่าอย่าคิดมาก มันไม่ได้ช่วยอะไรเลยเพราะมันโชว์ให้เห็นถึงความไม่เข้าใจแล้วทำให้คนฟังเนี่ยอยากตะโกนพูดว่ามึงลองมาเป็นกูก่อน นะครับซึ่งในส่วนนี้นะครับคนก็เข้าไปคอมเมนต์กันเยอะเลยในความคิดของผมนะฮะผมก็มองว่า อันเนี้ยอาจจะเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของคุณวูดดี้นะครับเป็นมุมมองของเขาเองว่าเวลาที่เขาไปคุยไปเล่าอะไรให้คนอื่นฟังเนี่ยนะครับแล้วคนบอกว่าอย่าคิดมากเนี่ยเขาก็มองว่ามันไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะครับอันนี้ก็เป็นความเห็นส่วนตัวเขาซึ่งก็ไม่ผิดแต่ว่าควรจะเอามาพูดอย่างนี้ไหมนะครับเพราะว่ามันก็แสดงให้เห็นถึงว่าตัวคุณวูดดี้เองเนี่ยเป็นคนยังไง ประเด็นที่2เนี่ยนะครับคือคนที่เขาฟังเวลาคุณวูดดี้เล่าอะไรให้ฟังเนี่ยเขายุ่งอยู่หรือเปล่านะครับ สิ่งที่เขาบอกว่าอย่าคิดมากเนี่ยก็บุญแล้วนะครับถ้าเขายุ่งอยู่เนี่ยบุญแล้วที่เขาไม่พูดตรงๆว่าเฮ้ยมึงไปไกลๆเหอะกูทำงานอยู่กูยุ่งอยู่จะมาคุยอะไรมาปรึกษาอะไรนะครับเขาอาจจะคิดอย่างนั้นอยู่ในใจก็ได้แต่เขาไม่พูดออกมาตรงๆเขาก็บอกว่าอย่าคิดมากแล้วกันก็พูดสั้นๆแค่นี้นี่ก็บุญแล้วที่เขาพูดออกมาสั้นๆนะครับ ประเด็นที่3เนี่ย คุณไปขอให้เขาช่วยอะไรหรือเปล่าเขาบอกว่าอย่าคิดมากเนี่ยก็โอเคแล้วไงถ้าคุณไปขอยืมเงินอ่ะเขาบอกมีก็ตอบว่ามีไม่มีก็ตอบว่าไม่มีเขาก็คงไม่ตอบหรอกว่าอย่าคิดมากนะครับหรือว่าคุณไปขอให้เขามีความเห็นอะไรหรือเปล่าช่วยวิเคราะห์ตรงนี้หน่อยสิว่ามันเป็นยังไงเขาก็จะตอบเป็นอย่างอื่นแต่นี่คุณแค่สมมุติอาจจะเป็นการไปเล่าปัญหาชีวิตให้ฟังหรืออะไรก็ตามเนี่ยนะครับเขาก็ไม่รู้จะช่วยอะไรแล้วไงนะครับเขาไม่รู้จะช่วยอะไรไม่รู้จะช่วยยังไงเขาก็บอกอย่าคิดมากเพราะเขาทำอะไรไม่ได้มันก็เป็นคำตอบเดียวนะครับที่เขาสามารถที่จะตอบได้ในเวลานั้นหรือว่าอาจจะเป็นคำตอบที่ดีที่สุดในเวลานั้นที่เขาพอจะช่วยได้นะครับหรือว่าเขาพอจะนั่งฟังนะครับก็เป็นคำตอบเดียวที่มันอาจจะดีที่สุดในเวลานั้นก็ได้ที่เขาช่วยตอบคุณนะครับประเด็นที่4เนี่ยนะครับคุณลืมมองไปหรือเปล่าว่าเขาเนี่ยเสียสละเวลาในการรับฟังปัญหาของคุณให้คุณระบายเนี่ยอันนี้ก็บุญแล้วนะครับจะไปโวยอีกทำไมว่าเขาบอกอย่าคิดมากหรือว่ามึงลองมาเป็นกูบ้างนะครับเขาฟังคุณเนี่ยบุญแค่ไหนแล้วคุณลืมไปหรือเปล่าว่าเขาอุตส่าห์มีน้ำใจนะฮะช่วยรับฟังปัญหาที่คุณพูดออกมาดังนั้นนะครับในเรื่องเนี่ยผมก็อยากฝากบอกคุณวูดดี้หน่อยนะครับว่า คิดมากๆหน่อยนะครับคิดถึงหัวใจคนฟังด้วยเขาเสียสละเวลาในการฟังคุณแล้วเขามีน้ำใจที่จะฟังคุณแล้วดังนั้นคุณคิดมากๆหน่อยเพื่อจะได้รักษาน้ำใจคนที่เขารับฟังคุณครับ